คือตอนที่ผมดูอนิเมะเรื่องนี้ผมพยายามที่จะอดกลั้นไม่ให้ตัวเองทำคลิปนี้ออกมา แต่ไม่รู้ว่าคนสร้างเขากวนตีนหรือว่าเขาจงใจทุกตอนที่ผมได้ดูจากอนิเมะเรื่องนี้ ผมกลับรู้สึกว่าแม่งน่าเอาบ่นซะจริง สุดท้ายผมก็ห้ามใจไม่ไหว ก็ขอทำคลิปหน่อยแล้วกัน
一番大事な宝物を。
ก็เลยก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมบูมเองคนเดิมในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงอนิเมะเรื่อง Sugar Apple Fairy Tale กัน ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับอนิเมะ Fairy Tail นะครับ คือตอนที่ผมได้ยินชื่ออนิเมะเรื่องนี้ผมคิดเลยนะว่าแม่งต้องเกี่ยวข้องกับ Fairy Tail แน่เลย ก็เลยไม่ดูแล้วกัน แต่พอเวลาผ่านไปผมก็ได้รู้ความจริงว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Fairy Tail เลย บวกกับที่ได้เห็น moment ตาม YouTube ที่คนเอามาลงกันอีกอะผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็น่าดูนะ สุดท้ายพอผมได้ดูไปแล้วคลิปนี้มันก็เลยออกมานั่นเอง ส่วนถ้าเกิดจะถามว่ามีจุดไหนที่ผมอยากเอามาบ่นก็เดี๋ยวมารอฟังกัน และก่อนจะเริ่มก็ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะว่าคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาบางส่วนของอนิเมะ ถ้าใครที่อยากจะไปสัมผัสอนิเมะเรื่องนี้มาก่อน ก็ปิดคลิปนี้แล้วไปดูก่อนได้ แต่สำหรับใครที่ไม่กลัว spoil หรือว่าเคยดูมาแล้ว ก็รับฟังต่อได้เลยครับ โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็คืออนิเมะแนวแฟนตาซีโรแมนต์มีจำนวนตอนอยู่ที่ สิบสอง ตอน และคะแนนที่ผมจะให้ก็คือ ห้าเต็มสิบ โดยในเรื่องย่อของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงนางเอกที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นช่างทำน้ำตาลสีเงินเหมือนกับคุณแม่ โดยช่างทำน้ำตาลสีเงินเนี่ยก็คืออาชีพที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ซึ่งอาจจะเป็นอาชีพนี้ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคนคนนั้นจำเป็นต้องได้รับเหรียญตาที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งทำน้ำตาลซะก่อน นางเอกของเราก็เลยต้องออกเดินทางจากบ้านเกิดของตัวเองเพื่อที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ให้ได้ และในระหว่างทางก็ได้เจอกับอุปสรรคมากมาย และนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของอนิเมะเรื่องนี้นั่นเอง ในส่วนของเนื้อเรื่องถึงมันจะค่อนข้างเรียบง่าย แต่มันก็เป็นความเรียบง่ายที่ไม่ได้แย่และก็ไม่ได้น่าเบื่อ เพราะงั้นผมไม่ได้ขัดใจในส่วนนี้ แต่ส่วนที่ผมขัดใจคือตรงไหนอะเหรอ ก็คือนางเอกของเราเนี่ยแหละ คือบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เกลียดอนิเมะที่มีผู้หญิงเป็นตัวหลักแต่อย่างใด ส่วนตัวค่อนข้างชอบเลยด้วยซ้ำ แต่ขอแค่อย่างเดียว นั่นก็คือตัวละครตัวนั้นน่ะจะต้องไม่ทำตัวน่ารำคาญ ซึ่งความน่ารำคาญเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะ ไม่ใช่ว่านางเอกโง่นางเอกกากและผมจะรำคาญมันก็ไม่ใช่ บางเรื่องนางเอกแม่งโหดชิบหาย แต่ว่านิสัยเสือกชอบการต่อสู้อย่างเดียว ซึ่งแม่งโคตรน่ารำคาญ ในทางกลับกันบางเรื่องนางเอกโคตรกากโคตรโง่ แต่ว่าการกระทำเนี่ยมันก็ไม่น่ารำคาญขนาดนั้น นั่นแหละครับ เพราะงั้นในส่วนความน่ารำคาญเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ใช่ว่าตัวละครเอกที่เป็นผู้หญิงทุกตัวแม่งกากและผมจะรำคาญมันไม่ใช่นะครับ ซึ่งไอ้เรื่องบ้าเนี่ย คือจะว่ายังไงดีล่ะ ไม่ว่านางเอกในเรื่องนี้มันจะทำอะไร ผมก็รู้สึกว่ามันน่ารำคาญแล้วก็ขัดใจไปหมดอะคือเริ่มจากตอนที่หนึ่งเลย ผมได้เห็นว่านางเอกในเรื่องนี้มันมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับศัตรู กล้าที่จะออกผจญภัยเพียงลำพัง ผมเลยคิดว่าเธอน่าจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง แต่พอดูไปได้แค่ระยะหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าไอ้ความกล้าในช่วงแรกๆมันหายไปหมดแล้ว ไม่ได้ให้ผมแอบสงสัยแล้วก็ขัดใจไงว่าสรุปแล้วมึงกล้าหรือว่ามึงไม่กล้า มึงเตรียมใจที่จะออกผจญภัยจริงหรือเปล่า หรือว่ามึงแค่คิดว่าอยากออกผจญภัยก็เลยออกไปเลยทันที อย่างนี้เหรอ คือแบบมึงได้เตรียมใจจริงไหม เพราะว่าในระหว่างทางเราจะได้เห็นนางเอกเศร้าแล้วก็บ่นเยอะมากๆ เยอะจนเหมือนมึงไม่ได้เตรียมใจอะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมได้ลองเปลี่ยนมุมมอง ผมคิดว่าอนิเมะเรื่องนี้อาจจะพยายามนำเสนอเรื่องของการเติบโตของตัวละครก็ได้ แต่พอได้ดูจริงๆ โอ้โห ผมโคตรละทวย คือนางเอกในเรื่องนี้ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรขนาดนั้น ก็เลยต้องคอยเรียนรู้ตลอดเวลา แต่ว่าพอเจอเข้ากับเหตุการณ์ที่มันช็อกๆ อย่างการที่อีกฝ่ายหนึ่งมาด่าผลงานของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ด่า ฝ่ายนั้นก็ยังให้ข้อคิดบางอย่างด้วย แต่แทนที่นางเอกของเราจะเอาข้อคิดนั้นมาปรับปรุงตัวเอง ปรากฏว่าเธอเศร้า เธอเอาแต่เศร้า เธอเอาแต่ร้องไห้ เข้าใจแหละ เธอเป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะ ร่างกายบอบบาง แต่ว่าถ้ามึงเตรียมใจจะออกไปผจญภัยแล้ว มันก็ควรจะรู้ตัวนะว่าเส้นทางที่มึงกำลังจะเดินเนี่ย มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เออ ขอเข้าเรื่องต่อ คือหลังจากที่แม่งเศร้าเสร็จปุ๊บ พระเอกของเราก็เลยต้องมาอธิบายเพิ่มเติม ทำให้นางเอกมีกำลังใจในการทำงานต่อ ซึ่งในจุดเนี้ยผมก็แอบขัดใจแล้วว่าทำไมนางเอกในเรื่องนี้มันถึงไม่ปรับปรุงตัวตั้งแต่ตอนที่มีคนมาบอกครั้งแรก ทำไมต้องรอให้พระเอกมาบอกซ้ำอีกทีนึงมึงถึงจะปรับตัวได้ และสิ่งที่พระเอกพูดออกมา มันก็ไม่ได้ดีเท่ากับไอ้คนแรกที่มันวิจารณ์ด้วย แต่นางเอกแม่งเสือกมีกำลังใจในการทำงานต่อ ซึ่งพอทำงานเสร็จปุ๊บ ผมก็คิดว่านางเอกในเรื่องน่าจะมีพัฒนาการระดับหนึ่งแล้ว แต่พอไปเจอเข้ากับเหตุการณ์ต่อไป แม่งเหมือนเหตุการณ์วนลูป เพราะนางเอกก็ได้เจอเข้ากับเหตุการณ์ที่โดนด่าทำให้รู้สึกเศร้า รู้สึกท้อแท้ แล้วก็กลับมาเหงาหงอยเหมือนเดิม พระเอกของเราก็เลยต้องมาให้กำลังใจอีกรอบ นางเอกก็มีกำลังใจกล้าทำงานต่อ แล้วก็ทำจนเสร็จ และพอไปสู่เหตุการณ์ต่อไปคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ มันเหมือนเดิม คือแทนที่เราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครจากหนึ่งไปสองไปสาม กลายเป็นว่าผมได้เห็นแค่หนึ่งไป หนึ่งจุดห้า แล้วก็วนกลับมาหนึ่ง นี่ก็คือตัวละครในเรื่องนี้มันได้มีพัฒนาการอะไรที่เราเห็นแบบชัดเจนเลย เห็นแค่แป๊บเดียว แล้วกลับมาโง่เหมือนเดิม ผมก็เลยรู้สึกโคตรเซ็งในส่วนเนี้ย และนอกจากเรื่องของพัฒนาการตัวละครแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยถูกใจในตัวนางเอก นั่นก็คือการที่ไม่ยอมปรับปรุงตัวเอง คืออันนี้มันก็จะคล้ายกับพัฒนาการตัวละครแหละ แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะ คือมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ตัวละครนางเอกอะถามกับพระเอกว่าผู้หญิงที่พระเอกเคยเจอมาเนี่ยเป็นคนยังไง พระเอกก็จะพูดว่าเธอเนี่ยเป็นคนฉลาด มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความเก่งกาจ นางเอกมันก็จะคิดในใจว่าไม่เหมือนกับฉันเลยนี่นา ฉันไม่ใช่คนฉลาด ฉันไม่ใช่คนเก่ง และฉันก็ทำตัวเหมือนเด็ก คือมึงก็รู้ว่าข้อเสียของตัวเองคืออะไร แต่แทนที่มันจะปรับตัว มันกลับเอาเวลาในส่วนนี้ไปเศร้าแล้วก็ร้องไห้ What the fuck ก็เข้าใจนะว่านางเอกในเรื่องนี้มันไม่ได้เข้มแข็ง แต่แบบมึงร้องไห้เสร็จแล้วแทนที่มึงจะปรับตัว แต่มึงกลับไม่คิดจะแก้ไขตัวเองเลยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการเรียนรู้ที่ไม่เรียนรู้ อันนี้ก็น่ารำคาญไม่แพ้กัน คือนางเอกอะโดนเพื่อนของตัวเองทรยศขโมยผลงาน ซึ่งแทนที่พอกลับมาเจอกันอีกครั้ง นางเอกจะมีความระมัดระวังตัวมากกว่านี้ แต่กลับปล่อยตัวให้อีกฝ่ายหนึ่งสามารถเข้ามาเล่นงานได้ซะงั้น แล้วก็ไม่ได้ยอมปล่อยให้เข้ามาเล่นงาน หนึ่งถึงสอง ครั้งนะ แต่มันยังมีอีกแทบจะตลอดทั้งเรื่อง แทนที่นางเอกมันจะเริ่มปรับตัวมีความระมัดระวัง แต่กลับทำตัวเหมือนไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อน ทั้งๆที่มีประสบการณ์ แต่ก็เลือกที่จะไม่เอาประสบการณ์นั้นมาเรียนรู้ และบอกเลยนะว่าในส่วนเนี้ยแม่งก็จะนำพาเหตุการณ์ที่ชวนปวดหัวแล้วก็ชวนน่ารำคาญเข้ามาอีกเยอะ ซึ่งนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงรู้สึกไม่ค่อยชอบนางเอกในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ คือเธอเหมือนจะเป็นคนที่เข้มแข็ง แต่ก็ไม่ เหมือนจะกล้าลุย แต่ก็ไม่ เหมือนจะมีการพัฒนาการ แต่ก็หยุดอยู่กับที่ และก็เหมือนจะคอยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา แต่สุดท้ายก็เรียนรู้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ลืมมันไปเลย เหมือนเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ทำให้ผมรู้สึกขัดใจเวลาที่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้มากๆ โดยเฉพาะเวลาที่ผมได้เห็นนางเอกมีความมุ่งมั่น แต่พอโดนด่านิดหน่อยก็เกิดอาการเศร้าใจ อันนี้คือผมโคตรเซ็ง มึงเต็มใจจะออกไปผจญภัยแล้ว แต่ถ้าเกิดมึงยังเป็นอย่างนี้ กลับบ้านไปนอนเหมือนเดิมน่าจะดีกว่า มาต่อกันที่ส่วนที่สองที่ผมขัดใจ นั่นก็คือเรื่องของความโรแมนติกแล้วก็ความรัก คือเรื่องนี้ในตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเน้นไปที่พัฒนาการของนางเอกใช่ไหมล่ะ แต่พอดูไปเรื่อยมันไม่ใช่ ผมได้ลองเปลี่ยนมุมมอง คิดว่าเรื่องนี้อาจจะพยายามนำเสนอเรื่องของความรักก็เป็นได้ แต่พอผมได้ดูจริงๆ มันก็แบบทุย นี่คืออนิเมะที่มีฉากเลิฟซีนค่อนข้างบัดซบเลยทีเดียวคือถ้าเกิดเลิฟซีนประมาณว่าต่างฝ่ายต่างไม่กล้าพูดคุยกัน ต่างไม่กล้าสารภาพรักกัน ผมก็ยังพอโอเค เพราะอนิเมะแนวโรแมนติกส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับเรื่องเนี้ยมันเหมือนผู้สร้างเขาไม่กล้าให้ตัวละครออกจากจุดสตาร์ทด้วยซ้ำอ่ะ อย่างเช่นบางซีนเนี่ยความรักมันต้องมาแล้ว ถ้ามานี่คือหวานเจี๊ยบแน่นอน แต่กลายเป็นว่าผู้สร้างเขาดันให้สถานการณ์นี้กลายเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ความรักแทนซะงั้น แต่ทั้งที่จังหวะมันได้แล้วอ่ะ ทำให้คนดูแทบจะไม่เห็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นชิ้นเป็นอันระหว่างพระเอกแล้วก็นางเอกเลย เห็นอย่างมากสุดก็คือความสัมพันธ์ที่แม่งก้าวกระโดด จากเกลียดกันอยู่ดีๆคุยกันได้แบบเพื่อนเฉยเลย แค่นั้นน่ะ งั้นสรุปแล้วอนิเมะเรื่องนี้มันพยายามจะให้ผมโฟกัสที่ไหน ความเข้มแข็งของนางเอกก็ไม่ใช่ พัฒนาการของตัวละครก็ไม่ใช่ ความสัมพันธ์ของตัวละครก็ไม่ได้เหมือนกัน ความรักก็ยิ่งไม่ได้เข้าไปอีก แล้วสรุปแล้วอนิเมะเรื่องนี้มันพยายามให้คนดูโฟกัสที่อะไรกันแน่ ผมดูไปก็ได้แต่ความสงสัย อย่างที่สามเลยนั่นก็คือเรื่องของฉากเหตุการณ์ต่างๆ คืออันนี้มันก็มีความเชื่อมโยงกับเรื่องของความรักด้วยนั่นแหละ ที่ผมบอกไปว่ามันยังไม่ออกจากจุดสตาร์ท ซึ่งพวกฉากเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกัน นั่นก็เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้มันเหมือนแบ่งไม่ถูกว่าสถานการณ์ไหนที่มันควรจะให้เราเห็นพัฒนาการของตัวละคร หรือว่าสถานการณ์ไหนที่มันควรจะเลิฟซีน ทำให้สุดท้ายผู้สร้างเขาเลือกที่จะเอาสองสถานการณ์เนี้ยมาผสมปนเปมั่วซั่วให้จนผมโคตรขัดใจ คือบางซีนเราได้เห็นนางเอกมีความมุ่งมั่นอยากจะทำงานเต็มที่เพื่อให้ผลงานออกมายอดเยี่ยม แต่สุดท้ายนางเอกก็ชายตามองพระเอกไปแป๊บหนึ่งและหัวใจก็เต้นตึกตัก คือพยายามให้เราเห็นความหวานระหว่างสองคู่นี้ แต่ในใจของผมคิดก่อนเลยว่างานมึงไม่ทำหรอ หรือว่าสถานการณ์ที่มันควรจะมีความรักความโรแมนติกเข้ามาเกี่ยวข้องนางเอกของเราแม่งก็เอ้ยกูอยากทำงานว่ะไปทำงานก่อนก็แล้วกัน เอ้า แล้วพอไปทำงานสักพักหนึ่งในใจก็เริ่มคิดถึงพระเอกขึ้นมา เอ้า แล้วสรุปแล้วมึงจะให้กูเห็นความรักหรือว่าพัฒนาการของตัวละครกันแน่วะ นั่นแหละครับสองอย่างนี้มันไม่ลงรอยเลยสักอย่างทำให้พัฒนาการของตัวละครมันก็ดูโง่ และมันก็ยังทำให้ความรักในเรื่องนี้แม่งไม่เริ่มไปไหนสักที ก็คือถ้าเกิดเขา balance แล้วก็ใช้หัวคิดนิดนึงว่าสถานการณ์ไหนควรจะรักสถานการณ์ไหนควรจะให้เห็นถึงความมุ่งมั่นมันจะดีมากๆฉากเหตุการณ์อย่างที่สองที่ผมขัดใจนั่นก็คือความมุ่งมั่นที่ไม่ดูสถานการณ์คืออนิเมะเรื่องนี้มันพยายามให้เราเห็นว่านางเอกมีความมุ่งมั่นในการทำน้ำตาลเป็นอย่างมากซึ่งมันจะมีบางสถานการณ์ที่ผมมองว่ามึงไม่ควรจะสนใจเรื่องการทำงานขนาดนั้นอย่างการที่ทหารกำลังจะบุกมาฆ่าพวกมึงแต่นางเอกของเราแม่งเสือกพูดว่าฉันเป็นช่างทำน้ำตาลนะฉันจะต้องทำงานให้เสร็จให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคือถ้าเป็นผมนะผมจะบอกนางเอกไปนะว่างั้นมึงก็ตายเพราะกับน้ำตาลของมึงนั่นแหละคือไม่ใช่สถานการณ์ที่มึงควรจะทำน้ำตาลเว้ยมึงควรจะรีบหลบหนีคือผมเข้าใจว่าอนิเมะมันพยายามนำเสนอว่านางเอกมันมีความมุ่งมั่นซึ่งผมก็ไม่ได้เกลียดแต่ว่าสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยผมมองว่ามันอยู่ผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยถ้าเกิดว่าคำพูดของนางเอกเนี่ยมันไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันดีกว่านี้ผมคงชอบซีนนั้นเอามากๆแต่แม่งเสือกอยู่ในสถานการณ์ที่มึงไม่ควรจะพูดอะไรอย่างนี้ออกมามันดูโง่ และยังยังไม่หมดเพียงเท่านี้นอกจากความมุ่งมั่นที่ไม่ดูสถานการณ์แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มีเลยนั่นก็คือความมุ่งมั่นแต่สุดท้ายก็จบลงที่ความคิ้นซึ่งในส่วนเนี้ยผมไม่ได้อยากด่าที่ตัวนางเอกแต่ผมอยากด่าที่ตัวผู้สร้างมากกว่าว่าทำไมเขาถึงทำเหตุการณ์อย่างนี้ออกมาได้ คือมันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่นางเอกอ่ะจะได้ทำงานร่วมกับกลุ่มผู้ชายซึ่งงานที่ทำเนี่ยจำเป็นต้องใช้แรงมหาศาลตัวของนางเอกที่เป็นผู้หญิงก็เลยโดนดูถูกจากกลุ่มผู้ชาย ซึ่งนางเอกเนี่ยก็พยายามแสดงความมุ่งมั่นด้วยการพยายามยกของบางอย่างที่แม่งมีความหนักซึ่งในเหตุการณ์เนี้ยผมก็ได้แต่หวังว่าเธอจะสามารถยกของชิ้นนี้ขึ้นและทำให้พวกผู้ชายเห็นว่าผู้หญิงอ่ะก็เก่งเหมือนกันแต่สุดท้ายในเหตุการณ์นี้นางเอกมันทำไม่ได้จริงๆก็ไม่เชิงทำไม่ได้หรอกแต่ว่าเหตุการณ์มันดันตัดจบไปซะก่อนผมก็เลยตีไปว่ามันทำไม่ได้ก็แล้วกัน นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ตัวละครนางเอกอะดูคิดในสายตาของตัวละครอื่นทันทีเลยทั้งที่นางเอกพยายามแสดงฝีมือขนาดนั้นแต่สุดท้ายผู้สร้างเขากลับเลือกที่จะทำซีนที่นางเอกเฟลเพื่ออะไรวะมันเลยทำให้ความมุ่งมั่นที่ดูแล้วน่าจะมีพลังมากๆกลายเป็นความมุ่งมั่นที่คินชิบหายแทน ผมก็เลยโคตรขัดใจว่าทำไมผู้สร้างเขาถึงทำออกมาอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะแสดงให้เห็นหรอกเหรอว่านางเอกมีพัฒนาการมากแค่ไหนแต่ไงมันจบลงที่นางเอกมันเฟลได้วะเนี่ย ใช่การที่ผมขัดใจอย่างต่อมาเลยนั่นก็คือการแก้ปัญหาที่ทำไมมึงถึงทำไม่ได้คือมันจะมีหลายๆสถานการณ์ที่ปัญหาที่เจอมันไม่ใช่ปัญหาที่ยุ่งยากขนาดนั้นแต่กลุ่มตัวเอกมันแก้ไขกันไม่ได้ซึ่งอันนี้มันก็ยิ่งแสดงให้เห็นเลยว่าพัฒนาการมันต่ำเตี้ยเลียดินซะเหลือเกินทั้งที่มึงเคยเจอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายกว่านี้มาแล้วแต่พอสถานการณ์ต่อมาที่มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นมึงเสือกทำให้มันยุ่งยากกว่าเดิมกลายเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมซะงั้นที่น่าขัดใจคือมันเป็นปัญหาที่ถูกสร้างขึ้นโดยตัวประกอบที่มันไม่ควรจะสร้างปัญหาได้ขนาดนี้แต่แม่งก็เสือกทำได้นี่แหละ และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมค่อนข้างขัดใจอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนางเอกโดยตรงแต่มันก็เกี่ยวข้องกันนิดหน่อยนั่นแหละก็คือเหตุการณ์ที่พระเอกของเราเนี่ยเลือกที่จะช่วยนางเอกจากตอนแรกที่พระเอกของเรามันตามนางเอกเพียงเพราะว่านางเอกอ่ะมันซื้อพระเอกมา แต่พอหลังจากที่นางเอกแม่งโดนขโมยผลงานตัวของนางก็เลยคืนปีกให้พระเอก และพอพระเอกมันได้ปีกมาแล้วบวกกับที่เห็นอีกฝ่ายหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ อยู่ดีๆพระเอกแม่งก็อยากช่วยนางเอกซะงั้น และนั่นน่ะมันคือซีนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนน่ะมันเปลี่ยนไปเลย จากที่ตอนแรกค่อนข้างจะไม่ถูกกัน ก็เริ่มกลายเป็นเพื่อนกันขึ้นมา เพราะไอ้ซีนนั้นซีนเดียว ซึ่งผมคาดหวังอะไรที่มันมากกว่านี้อาจจะเป็นนางเอกช่วยเหลือพระเอกมากๆจนอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มรู้สึกชอบ หรือไม่นางเอกก็ทำขนมให้พระเอกอะไรประมาณนี้แต่มันไม่ใช่ มันเป็นแค่คืนปีกให้กับเห็นอีกฝ่ายหนึ่งร้องไห้ ก็เลยอยากช่วย แค่นั้นนะ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ แต่ว่ามึงธรรมดาเกินไปปะ คืออยู่ดีๆก็เกลียดอยู่ดีๆก็รัก แบบนี้ก็ได้เหรอ ส่วนต่อมาที่ผมขัดใจเลยนั่นก็คือเรื่องของบทบาทตัวละคร คือในส่วนนี้มันก็มีความเชื่อมโยงกับเรื่องของฉากเหตุการณ์ต่างๆเหมือนกันนั่นแหละ แต่ขอพูดแยกเป็นอีกบทหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ขอเริ่มจากพระเอกก่อนเลยก็แล้วกัน คือพระเอกในเรื่องนี้พูดตามตรงเลยคือมันดูโง่ คือนอกจากความหล่อแล้วก็ความเก่งกาจเรื่องการใช้ดาบแล้ว มันก็ไม่มีอะไรนอกจากนั้นแล้วอ่ะ คือเป็นภูตนักรบที่มีชีวิตยืนยาวมานานกว่าร้อยปี แต่ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เราจะได้เจอสิ่งที่พระเอกของเราทำต่างๆเนี่ย มันไม่ได้เหมือนคนที่มีประสบการณ์ร้อยปีเลยสักนิด คือจะบอกว่าพระเอกว่าไม่สนใจโลกแล้ว อันนี้ก็พอเข้าใจได้ แต่หลายๆสถานการณ์อ่ะ ผมว่ามึงใช้สมองหน่อยก็ได้มั้ง ถ้ายกตัวอย่างซีนก็คงจะเป็นซีนที่นางเอกเนี่ยขอให้พระเอกแยกทางกัน ซึ่งซีนเนี้ยถ้าเกิดพระเอกของเรามันใช้สมองคิดสักนิดนึงเนี่ย มันก็จะสามารถเข้าใจได้ว่านางเอกอ่ะมันไม่ได้ต้องการจะสื่อแบบนั้น อีกซีนหนึ่งที่นางเอกเนี่ยกำลังจะโดนกล่าวหา พระเอกของเราก็พยายามหาหลักฐานว่านางเอกไม่ได้ทำนะ แต่สุดท้ายก็หาไม่เจอ ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยบอกตรงเลยว่าหลายๆคนน่าจะเกลียดพอสมควร ผมเองก็เช่นกัน คือผู้หญิงคนเนี้ยแม่งซิมพระเอกมาก ต้องการให้พระเอกมาอยู่ด้วยกัน และคือมันเป็นคนเดียวที่มีหลักฐาน พระเอกของเรามันก็เลยยอมมอบปีกของตัวเองให้ไอ้ผู้หญิงคนนี้ ซึ่งผมก็ลืมบอกไป ปีกเนี่ยมันคือจุดอ่อนของภูต ถ้าเกิดว่ามนุษย์สามารถครอบครองปีกได้เนี่ย ก็จะเท่ากับว่าสามารถครอบครองชีวิตของภูตตัวนั้นได้เลย นั่นแหละ ก็คือพระเอกของเรามันยอมกลายเป็นทาสของผู้หญิงคนนี้ เพื่อที่จะหาหลักฐานมาช่วยเหลือนางเอก แต่ในซีนเนี่ยเอาตรงเลยนะ ถ้าพระเอกของเรามันคิดสักนิดนึงเนี่ย ผมว่ามันสามารถแก้ปัญหาได้ โดยที่ไม่ต้องยอมกลายเป็นทาส เพราะอีกฝ่ายหนึ่งมันซิมมึงมาขนาดเนี้ย มันมีเทคนิคหว่านล้อมต่างๆ เพื่อให้มึงสามารถหาหลักฐานได้เว้ย แต่มึงเลือกที่จะยอมแลกตัวเอง และคือในซีนเนี้ยตอนแรกผมคิดด้วยนะว่าพระเอกกับแม่งเล่นเชิงแล้ว จริงๆมันไม่ได้ให้ปีกมึงหรอก มันหลอกมึงอยู่ โอ้ มึงอ่ะโดนหลอกแล้วไอ้ผู้หญิงโง่ แต่พอดูไปเรื่อยอ้าว แม่งให้ปีกจริงเฉย สรุปพระเอกกูโง่กว่าเหรอวะเนี่ย โอ้โห ไปหมดแล้วสมองสมอง และความฮาของมันคืออะไร นั่นก็คือก่อนหน้าเนี้ยพระเอกของเราแม่งบอกไว้ว่าตัวเองอ่ะไม่โง่ถึงขนาดที่จะให้ผู้หญิงคนนี้ได้ปีกของฉันไปหรอก
ทุย
นั่นแหละครับ พระเอกในเรื่องนี้โง่บาดใจ ส่วนตัวละครอื่นที่ผมขัดใจนอกจากพระเอกก็จะเป็นตัวละครจำพวกที่โผล่มาสร้างความน่ารำคาญ ซึ่งอันเนี้ยแม่งมีเยอะมาก คือต้องพูดว่าประมาณ ห้าสิบ ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัวละครที่โผล่มาสร้างความน่ารำคาญแบบโคตรๆตั้งแต่ไอ้ตัวละครที่แม่งอยู่มาตอนแรกๆแล้วก็ยังโผล่มาเรื่อยๆจนถึงตอนท้ายๆหรือว่าจะเป็นตัวละครท้ายๆที่ก็โผล่มาตอนท้ายของท้ายอีกทีคือหลายๆตัวละครเขาสร้างมาให้น่ารำคาญมากตัวละครที่มีเอกลักษณ์จริงๆอ่ะก็มีแต่ว่าตัวละครที่ทำให้คนดูสามารถจดจำมันได้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่โคตรน่ารำคาญหรือว่าไม่จริงอ่ะใช่ตัวละครที่โผล่มาตั้งแต่ตอนแรกๆอ่ะดูไปช่วงประมาณกลางเรื่องมันก็ยังโผล่มาท้ายเรื่องมันก็ยังโผล่มาหรือว่าตัวละครผู้หญิงหัวเหลืองที่แม่งโผล่มาตอนท้ายเนี่ยคุณผู้ชมก็คงจะจำมันได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะนั่นแหละครับหลายๆตัวละครที่คนดูสามารถจดจำได้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่มีความน่ารำคาญสูงมากหรือก็คือเขาดีไซน์ออกมาให้มันน่ารำคาญสุดๆจนคนดูสามารถจำได้แต่ทางกลับกันมันก็ทำให้ตัวละครที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเนี่ยโดนกลบหายทิ้งไปหมดเลยเหลือเพียงแค่ว่าคนดูสนใจตัวละครที่แม่งน่ารำคาญเพราะว่าอยากจะให้ตัวเอกจัดการไม่ให้จบผมก็เลยแอบขัดใจในส่วนนี้เอามากๆและที่ขัดใจยิ่งกว่าก็คงจะเป็นการกระทำของไอ้เหล่าตัวละครที่มันน่ารำคาญนี่แหละเพราะว่าการกระทำส่วนใหญ่มันไม่ใช่การกระทำที่แม่งดูเวอร์วังอลังการใช้คิวห้าร้อยคิดแต่อย่างใดมันเป็นการกระทำที่ไม่ต่างจากตัวประกอบแต่ว่าเสือกสร้างความวุ่นวายให้กับกลุ่มตัวเอกได้เยอะชิบหายซึ่งในส่วนนี้ผมไม่รู้ว่าจะขัดใจที่ตัวละครน่ารำคาญหรือว่าขัดใจที่กลุ่มตัวเอกที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีแต่คือมันน่าขัดใจแล้วกันเออ โอเคก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องของข้อดีก็คงจะมีเรื่องของลายเส้นแล้วก็ เออแค่นั้นแหละมั้งเออนั่นแหละนะโอเคมาสรุปโดยรวมกันนี่คืออนิเมะที่ถ้าเกิดพูดกันตามตรงก็พอดูสนุกได้ แต่จุดขัดใจดันเยอะซะเหลือเกินนางเอกที่เหมือนจะเก่งแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เก่งเหมือนจะเข้มแข็งแต่ก็ไม่ได้เข้มแข็งพัฒนาการของตัวละครที่เหมือนจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็หยุดอยู่กับที่บทบาทของตัวละครที่ส่วนใหญ่ตัวละครดีๆมักจะโดนตัวละครน่ารำคาญกลบทิ้งทำให้สุดท้ายแล้วนี่คืออนิเมะที่ผมยิ่งดูก็ยิ่งขัดใจโดยเฉพาะตอนจบนี่คือขัดใจโคตรๆคือระหว่างดูก็ขัดใจอยู่แล้วยังทำให้ตอนจบค้างคาอีกเหรอถามจริงก็พอเข้าใจได้แหละอนิเมะมันแบ่งเป็นสอง part ช่วงประมาณกลางๆปีน่าจะมี part สองออกมาแล้วและถามว่าผมจะดูไหมเอาตรงเลยคือผมไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่เพราะตอนที่ฟังมาก็น่าจะรู้แล้วว่าผมไม่ค่อยถูกใจอนิเมะเรื่องนี้เอาซะเลยแต่ก็รอดูในอนาคตก็แล้วกันโอเคผมคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรละถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดพูดขัดใจหรือพูดงงตรงไหนผมขออภัยไว้ด้วยทั้งหมดที่ผมพูดเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับสามารถนำเมนต์คุยกันได้นะแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
悲しみ溺れて叫びながらあなた見たあの夜、あなたがいるから私強くなれるんだと。